สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องนพดีไซน์วันนี้นะครับมีทรงผมมาฝากกันอีกแล้วนะครับวันนี้ เป็นทรงผมแนววินเทจนะครับอขอบคุณนายแบบของเราด้วยนะครับค่อนข้างหน้าตาดีเลยนะครับคือช่างโจนี่เองนะครับเริ่มต้นขึ้นด้วยฟันรองเบอร์สองไถรอบหัวไปเลยนะครับ ให้แบ่งผมข้างบนไว้นะครับเพื่อที่จะกรีดร่องนะฮะ เราแบ่งผมด้านบนไว้เรียบร้อยนะครับผมก็จะใช้ฟันรองนะฮะเบอร์หนึ่งนะครับไถด้านล่างขึ้นไปนะครับประมาณครึ่งของเบอร์สองที่เราไถไว้ตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะกันขอบก่อนนะครับเริ่มจาก จอนก่อนนะฝั่งขวาก่อนครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมากรีดร่องกันนะครับ ทำร่องเลยนะฮะตามที่เราได้แบ่งผมไว้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาซอยด้านหน้าก่อนนะครับตัดเป็น point cutting นะฮะยกหวีขึ้นแล้วก็ตัดปลายนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะซอยด้านบนนะครับเหมือนเดิมนะครับจะซอยเป็นแบบ point cutting นะฮะ นี่ครับ หวีขึ้นนะครับ นิ้วคีบตามนะฮะแล้วก็ตัดเป็นรูปฟันปลานะครับ ถ้ายังดูหนาอยู่นะครับ ก็เอาฟันปลาครับกรรไกรฟันปลาสับอีกรอบนะครับ วนไปรอบหัวเลยนะครับ ใช้หวียกขึ้นแล้วก็สับตรงปลายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับรอเลยทีเดียวนะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังฝึกตัดผมใหม่ๆอยู่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนพดีไซน์สวัสดีครับ